ก็ไป ไปดิ อ่ะ ถ้าเพื่อนสำคัญกว่าก็ไป
ได้
เลิกกับกู
โอ้ยเหี้ย
อะไรกันครับเนี่ย บ้านช่องไม่อยู่ มาตากฝนแถวนี้อะไรครับเนี่ย
ไม่ชอบ อุ้ยลงมาตรงนี้เลย
เจ็บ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 
มึงอย่ามาทำสำออยต่อหน้ากู
เจ็บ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 
กูว่าอะไรไอ้เหี้ยวุฒ
โอ้
มึงสัญญากับกูว่าอะไร
เจ็บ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 ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วยอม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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย ป้าเจ็บเจ็บเจ็บโอ้
มาทำอะไรครับ
ถ่ายรูปครับ แน่
ทะเลาะกับเมียหรือเปล่าครับออกจากบ้าน
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่เธอกับฉันวันนี้